ไอ้บาสทำไมวันนี้มึงสั่นแปลกๆวะ
ไม่มีอะไรหรอก กูก็แค่หิวจนตัวสั่น
งั้นดีเลย กูอยากให้มึงตัดให้สัก2-3 ชั่วโมง อยากให้มึงนวดหัวให้ด้วยวะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย กูว่าเพลียแย่เลยเดี๋ยวเพื่อน
ก็กูชอบนี่หว่า เออที่รัก ถ้าคุณหิวอ่ะไปหาอะไรกินก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรอผม
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันหาอะไรกินมาแล้วแหละ
ทำไมเสียงคุณอยู่ใกล้จัง ผมนึกว่าคุณนั่งรออยู่หน้าร้านซะอีก
เออคือฉันอยากมาดูใกล้ๆน่ะ ทรงผมจะได้ออกมาถูกใจคุณไง
เชื่อมือผมสิครับ รับรองถูกใจคุณแน่นอน
มา เดี๋ยวฉันช่วยเอง
เฮ้ย เจ้าโอ๋นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษอ่ะ ฉันแค่อยากทำให้ทรงผมมันเข้าทรง ไม่คิดว่ามันจะแหว่งอ่ะ
โอ้ย ต้องเสียเวลาไปหาไอ้บาสอีกแล้วเนี่ย
ไปสิ เดี๋ยวฉันพาไป
เอ้ยผัวเมียคู่นี้มาอีกแล้ว แล้วนี่ ผมไม่โดนอะไรมาเนี่ย
ก็เจ้าโอ๋ดิตัดผมกูแล้วพลาดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้เอง ไม่ต้องห่วงนะมึง ผมมึงไม่เสียหายแน่นอน
เหรอวะ งั้นดีเลย โชคดีแล้วนะที่รัก
ใช่สิ แบบเนี้ยชอบไหม เดี๋ยวฉันจะย้ำให้อีกนะ
คุณถามผมเหรอ
ใช่ ใช่ฉันไปถามใครล่ะ
กูชอบเวลามึงมาร้านกูจังเลยวะ กูฟินทุกครั้ง เวลาที่ได้บริการมึง เฮ้ย ไฟมาดับอะไรตอนนี้วะ ไอ้เน็ตมึงอยู่เฉยๆนะเว้ยอย่าเพิ่งลุก เดี๋ยวกูไปดูไฟก่อน
แหม มีอะไรกันบนหัวกูเนี่ย สนุกมากเลยดิ
เนนไม่ใช่อย่างนั้นนะ ดิ
พวกมึงนี่เหมือนหมาเลยนะ กินกันไม่เลือกที่ สมสู่ทุกครั้งที่อยาก โคตรน่ารังเกียจเลยวะ
ไก่แค่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ย แบ่งกินก็ได้ปะวะ
ป้าเงียบดิ เนทฉันอธิบายได้นะ
ผมจะหย่าเชิญคุณเสวยสุขกับไอ้เหี้ยนี่
เนท หุบปากเลย
อะไรอ่ะ ก็ทำกันอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่อะไร